เพื่อนๆเห็นบ่อยไหมคะ เวลาต่างชาติเข้ามาเมืองไทยแล้วอยากจะมากินอะไรแซ่บๆในเมืองไทย ตอนนี้มีข่าวดีสุดๆ เป็นที่น่าชื่นใจของคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือยูเนสโกได้ประกาศให้เมนูอร่อยอร่อยต้มยำกุ้ง ในที่สุดวันนี้ก็กลายเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มีคลิปหลายคลิปเลยนะคะ ที่ชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย คือแบบว่าพอลองชิมต้มยำกุ้งแล้วแบบว่าโอ้โห แต่ละคนนี่มี reaction ออกมาได้แบบว่าน่าดูน่าชมกันมากๆเลย แต่ว่าล่าสุดนะคะ เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ ตอนนี้เมืองไทยเราสามารถประกาศได้แล้วนะ ว่าที่ประชุมที่กรุงอสุซิออสาธารณรัฐปารากวัยที่มีการจัดประชุม nineteen Sessions of the Intergovernmental Committee for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage ขององค์การยูเนสโก โดยที่ประชุมค่ะได้ขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้ง เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ The Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity ซึ่งวันนี้นะมีคลิปชาวต่างชาติที่ได้มาลิ้มลองต้มยำกุ้ง ในฐานะที่มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันนิดหนึ่ง เขาบอกว่าการที่ได้ขึ้นทะเบียนเมนูต้มยำกุ้งเนี่ย เป็นหนึ่งในความสำเร็จของอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ประจำปีคริสต์ศักราช สองพันสาม ในการสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดยเมนูต้มยำกุ้งของประเทศไทยนั้น เป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ และก็มีต้นกำเนิดจากภูมิปัญญา รวมถึงวิธีปฏิบัติอันประณีตของชุมชนริมน้ำที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย โดยมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในทุกระดับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ชุมชน ร้านอาหารและโรงเรียน จนกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นต้มยำกุ้งก็เลยเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายในการยืนยันอย่างดี ถึงมรดกทางวัฒนธรรม และยังเป็นส่วนหนึ่งของ Soft Power ไทย ที่สะท้อนการใช้ชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง มีการใช้สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การเพาะเลี้ยงกุ้งน้ำจืด การอนุรักษ์น้ำ ดินและอากาศ มีการคัดเลือก รวมถึงเตรียมวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน และสุดท้ายคือศิลปะการปรุงอาหารไทย ที่ได้มีการผสมผสานรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างลงตัว คุณพี่วาจินเดอะเชฟค่ะ ได้ทำคลิปบอกว่าวันนี้จะมาลิ้มลองรสชาติของต้มยำ ฉันอยู่ที่ประเทศไทยนะ ฉันมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก มีหลายๆคนมาบอกฉันว่าต้องไปลองซุปต้มยำซะหน่อยอ้ามาดูกันดีกว่า หน้าตาน่ารักมากเลยนะ เป็นต่างชาติที่แบบว่าคุยไปยิ้มไป บอกว่านี่คือร้านอาหารไทยมุสลิมที่มีชื่อว่าอาสมัน ดูซิมีเมนูนี้ด้วยนะ ต้มยำกุ้งแม่น้ำ หลังจากนั้นค่ะ ที่ร้านก็ได้นำมาเสิร์ฟ บอกว่าว้าวดูสิ มีกุ้งกระเทียมบางตัวที่ด้านข้างเนี่ยมีแบบนี้ด้วยนะ ดูแล้วน่ากินมากๆเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ฉันจะต้องลองชิมก่อนนะ โอ้โห ดึงหัวออกมาเลยนะคะ แล้วก็กิน <laughs> <laughs> ทำหน้าแบบว่า พอกินเข้าไปแบบว่า อมยิ้มแล้วก็ทำตาเยิ้มบอกดูสิแหมเอานิ้วจิ้ม โอ้ ดูทำหน้าตา เอ้า ดูดนิ้วเลย <laughs> ทำหน้าตาแบบว่า บอกว่าโอ้ยฉันชอบมากเลยอะคือแบบว่าตัวเนื้อกุ้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรสชาติอะไรเยอะมากๆนะ แต่พอแบบว่าได้เข้ากับกระเทียมเนี่ย โอ้โห คือแบบว่าลงตัวมากๆเลยอะดูหน้าตาคุณพี่เขาสิคะ บอกว่านี่ฉันกินเกลี้ยงเลย หลังจากนั้นบอกโยซุปต้มยำบอกกินเสร็จชิมคำแรก โอ้โห เอาเข้าปากแล้ววางช้อนเลยอะหลังจากนั้นทำสมาธินิดนึง พร้อมกับทำตาโต <laughs> บอกว่าอร่อย อร่อยมาก โอ้โห คือแบบว่ามีการผสมผสานของเครื่องเทศ ยิ้มแป้นเลยนะคะ บอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเป็นช่วง slow motion <laughs> บอกว่านี่คือแบบว่าน้ำซุปที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยชิมมาเลยนะ เป็นสถานการณ์ที่แบบว่า โอ้ แกะกุ้ง แล้วก็จิ้มลงไปในน้ำต้มยำ <laughs> กินเข้าไปทำตาเคลิ้ม บอกฉันให้สิบเต็มสิบเลยอะและหลังจากนั้นค่ะ ก็มาลองอีกเมนูหนึ่ง เป็นแกงมัสมั่นเนื้อ บอกว่าดูสิ โอ้โห แบบว่าฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ ฉันไม่เคยลองเลยอะฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แล้วก็ดูสิ มีโรตีมาทันเวลาพอดีเลย ดูแล้วแบบว่าเนื้อนุ่มมาก ใช้มือจกเลยละกัน อืม กินเข้าไปเคี้ยว บอกว่าฉันชอบ I like it I like it บอกว่าหอมมากๆ มีกลิ่นที่แบบหอมมากๆ มีกลิ่นอบเชย โอ้โห คือแบบว่าเนี่ยเหมือนกับว่าฉันได้พบดาวดวงใหม่เลยนะ ลีแอนค่ะมาบอกว่าต้มยำซุปเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบอร่อยมากๆเลยอะผัดกระเพราก็สุดยอดเลยนะ ส่วนจามเชดค่ะบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเกิดอยู่กรุงเทพนะ ลองไปเดินตลาดนัดจตุจักรดูสิ เป็นตลาดนัดที่แบบใหญ่มากๆ มีคนเพียบเลย แล้วก็มีขายอาหารฮาลาลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะมานีน่าค่ะบอกว่าตอนที่ฉันไปเมืองไทย ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยน่าทึ่งมากๆเลย รู้ไหมมีอย่างหนึ่งที่ฉันยังจำฝังใจเลยอะจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากจริงๆ นิกิต้าค่ะบอกว่าลองข้าวซอยสิจ๊ะ ฉันรู้สึกว่าอร่อยมากๆเลยนะ ฉันได้ลองชิมข้าวซอยไก่แล้ว โอ้โห ฉันขอบอกว่าติดใจมากๆเลยอะส่วนคอสมิกค่ะบอกว่า เฮ้ยยูถ้ากลับมาลอนดอนนะอย่าลืมมาทำให้กินหน่อยนะจ๊ะ ส่วนมาเรียอัดราค่ะ บอกว่าคุณจะต้องมาลองทำแล้วนะ ไปกินที่เมืองไทยแล้วอร่อยมากไหมอะแต่เห็นท่าแล้วแบบว่า โอ้โหท่าทางจะอร่อยมากเลย ส่วนรีว่าค่ะบอกว่า โอ้โห อาหารทะเลในเมืองไทยทำไมถึงน่ากินอย่างเงี้ย กุ้งแบบว่าดูน่ากินมากเลยอะ ส่วนอูเดริฟค่ะบอกว่าฉันชอบกินผัดกระเพราอ่ะในเมืองไทยเนี่ยอาหารอร่อยหลายอย่างเลยนะจัสมินค่ะบอกว่าฉันชอบมากๆเลยต้มยำกุ้งในเมืองไทยเนี่ยคือซุปที่อร่อยที่สุดเลยนะ ส่วนแซเซอร์ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยทำไมแต่ละคนที่มาเมืองไทยเวลารับประทานอาหารไทยเนี่ยถึงได้หน้าตาเคลิ้มกันขนาดนั้นน่ะตกลงว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมส่วนเบกกี้ค่ะบอกว่าฉันทึ่งมากคือแบบว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยอาหารดูสีสิดูน่ากินจริงๆเลยอะฉันเห็นแบบนี้แล้วต้องหาโอกาสมาเมืองไทยแล้วสิและหนุ่มหล่ออีกคนนึงค่ะคุณพี่ชื่อว่ามิเชลบอกว่ารู้ไหมว่าต้มยำเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่แบบว่าฉันชอบมากๆเลยนะดูสิวันเนี้ยฉันอยู่ที่ร้านสตรีทฟู้ดคุณจะต้องมาที่นี่เลยนะถ้าเกิดมาเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ถนนข้าวสารดูวิธีการทำต้มยำของเขาสิโอ้โหดูแล้วแบบว่าน่ากินกลิ่นนั้นหอมมากๆดูสีของน้ำสิโอ้โหแบบว่าใส่มันกุ้งเข้าไปด้วยนะพอได้กินแล้วก็อื้อหือส่ายหัวเลยค่ะท่าทางจะชอบความแซ่บมากๆดูสิแล้วก็ใส่กุ้งหลายตัวด้วยนะบอกราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองยกนิ้วโป้งให้เลยแล้วก็แบบว่ายิ้มแป้นเลยค่ะระหว่างที่กินบอกว่าโอ้โหอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทยเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครีมโซน่าค่ะบอกว่าว้าวดูน่ากินมากๆเลยอ่ะฉันก็อยู่แถวถนนข้าวสารเหมือนกันฉันจะต้องไปร้านนี้ละเห็นเมนูแล้วแบบดูน่ากินทุกๆเมนูเลยอ่ะส่วนกีซี่ค่ะบอกว่าโอ้โหต้มยำเหรอเนี่ยดูหน้าตาแล้วแบบน่ากินจริงๆเลยเนาะส่วนบิยอนค่ะบอกว่านี่แหละเป็นเมนูที่เรียกว่าติดระดับท็อปเลยนะใครมาเมืองไทยจะต้องลองกินต้มยำกุ้งเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยมิเชลค่ะบอกว่าฉันชอบจังเลยอะจานสีฟ้าที่ใส่ต้มยำกุ้งอะดูแล้วแบบช่วยให้อาหารน่ากินขึ้นเยอะเลยเนาะส่วนซันลีค่ะบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่อเมริกาเห็นแบบว่าต้มยำของเมืองไทยแล้วแบบว่าดู Amazing จริงๆเห็นแล้วคิดถึงกรุงเทพจังเลยฉันอยากจะกลับไปกรุงเทพตอนนี้เลยอะและเพื่อนๆล่ะคะเห็นต่างชาติกินต้มยำแล้ว <laughs> แต่ละคนน่าเคลิ้มมากเลยเห็นแล้ววันนี้ไปหาต้มยำกินกันบ้างดีกว่าวันนี้คุณได้ลองต้มยำกุ้งหรือยังคะใครได้รับประทานแล้วในวันนี้อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเฉลิมฉลองมรดกโลกไทยกันดีกว่า